โครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเราปีที่ เก้า ที่เกิดจากความร่วมมือของบริษัท Toyota มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ได้ผู้ชนะเลิศประเภทชุมชนและโรงเรียนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากโครงการนี้จะได้รับประสบการณ์พิเศษ ด้วยการเดินทางไปทัศนศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ การเดินทางในครั้งนี้น้องๆจะได้มีโอกาสไปเรียนรู้เทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อม ที่สถาบันสิ่งแวดล้อม Toyota ชิราคาวาโก ซึ่งเปรียบเสมือนโรงเรียนธรรมชาติ ที่เต็มไปด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์มากมาย ที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อน โดยเฉพาะการเรียนรู้ถึงความสมบูรณ์ของป่าไม้ และการใช้ประโยชน์จากพลังงานสะอาดจากธรรมชาติ โดยเฉพาะการได้เข้าไปชมเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ Toyota Eco Full Town ซึ่งเป็นพื้นที่รวมเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมในอนาคต และเป็นที่แรกที่ริเริ่มสังคมคาร์บอนต่ำแห่งแรกในญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ โครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเราเป็นอีกโครงการที่ Toyota มุ่งมั่นสร้างสรรค์ให้ทุกคนได้ตระหนักและหันมาดูแลสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนได้เรียนรู้กิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมด้วยตัวเอง เพื่อช่วยให้พวกเขาสามารถนำประสบการณ์ที่ได้รับกลับมาต่อยอดโครงการของตัวเอง เพื่อขยายไปสู่ชุมชนและสังคมในอนาคตค่ะ Toyota ขับเคลื่อนความสุข โครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเราปีที่ เก้า ที่เกิดจากความร่วมมือของบริษัท Toyota มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ได้ผู้ชนะเลิศประเภทชุมชนและโรงเรียนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากโครงการนี้จะได้รับประสบการณ์พิเศษ ด้วยการเดินทางไปทัศนศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ การเดินทางในครั้งนี้น้องๆจะได้มีโอกาสไปเรียนรู้เทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อม ที่สถาบันสิ่งแวดล้อม Toyota ชิราคาวาโก ซึ่งเปรียบเสมือนโรงเรียนธรรมชาติ ที่เต็มไปด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์มากมาย ที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อน โดยเฉพาะการเรียนรู้ถึงความสมบูรณ์ของป่าไม้ และการใช้ประโยชน์จากพลังงานสะอาดจากธรรมชาติ โดยเฉพาะการได้เข้าไปชมเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อม ที่ Toyota Eco Full Town ซึ่งเป็นพื้นที่รวมเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมในอนาคต และเป็นที่แรกที่ริเริ่มสังคมคาร์บอนต่ำแห่งแรกในญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ โครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเราเป็นอีกโครงการที่ Toyota มุ่งมั่นสร้างสรรค์ให้ทุกคนได้ตระหนักและหันมาดูแลสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนได้เรียนรู้กิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมด้วยตัวเอง เพื่อช่วยให้พวกเขาสามารถนำประสบการณ์ที่ได้รับกลับมาต่อยอดโครงการของตัวเอง เพื่อขยายไปสู่ชุมชนและสังคมในอนาคตค่ะ Toyota ขับเคลื่อนความสุข โครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเราปีที่ เก้า ที่เกิดจากความร่วมมือของบริษัท Toyota มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ได้ผู้ชนะเลิศประเภทชุมชนและโรงเรียนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากโครงการนี้จะได้รับประสบการณ์พิเศษ ด้วยการเดินทางไปทัศนศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ การเดินทางในครั้งนี้น้องๆจะได้มีโอกาสไปเรียนรู้เทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อม ที่สถาบันสิ่งแวดล้อม Toyota ชิราคาวาโก ซึ่งเปรียบเสมือนโรงเรียนธรรมชาติ ที่เต็มไปด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์มากมาย ที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อน โดยเฉพาะการเรียนรู้ถึงความสมบูรณ์ของป่าไม้ และการใช้ประโยชน์จากพลังงานสะอาดจากธรรมชาติ โดยเฉพาะการได้เข้าไปชมเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ Toyota Eco Full Town ซึ่งเป็นพื้นที่รวมเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมในอนาคต และเป็นที่แรกที่ริเริ่มสังคมคาร์บอนต่ำแห่งแรกในญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ โครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเราเป็นอีกโครงการที่ Toyota มุ่งมั่นสร้างสรรค์ให้ทุกคนได้ตระหนักและหันมาดูแลสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนได้เรียนรู้กิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมด้วยตัวเอง เพื่อช่วยให้พวกเขาสามารถนำประสบการณ์ที่ได้รับกลับมาต่อยอดโครงการของตัวเอง เพื่อขยายไปสู่ชุมชนและสังคมในอนาคตค่ะ Toyota ขับเคลื่อนความสุข